ฮัลโหล สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกันอีกหนึ่งคลิปครับผม กับช่องบ้านจ่า Channel สำหรับวันนี้บ้านจ่า Channel จะไม่ได้มาทำการ ดี ไอ วาย ครับผม แต่วันนี้ผมจะมาทำการ unbox เจ้าสิ่งนี้เลย นี่ นี่ผมเพิ่งสั่งมาสดๆร้อนๆเลยครับผม นี่ครับ นี่ก็คือ ชุดคอมโบเซ็ตของสว่านและ Impact driver ของ Makita ครับผม ขนาด สิบแปด โวลต์ครับผม นี่ก็เป็นรุ่นรองท็อปเลยครับผม นี่ครับ ความจริงรุ่นนี้มันก็ออกมานานแล้วครับ แต่ผมก็อยากได้มันมานานแล้ว เดี๋ยวก็มาแกะกล่องกันเลยครับผม ก็ต้องขอบอกก่อนว่าสว่านแล้วก็ Impact driver ชุดนี้ผมซื้อมาใช้เองครับผม ไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดครับผม ผมสั่งมาจาก Shopee ครับผม รู้สึกจะในช่วง เก้าจุดเก้า ครับ มันช่วงนั้นมันลดอยู่ ก็ได้มาในราคา หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทครับผม ความจริงราคามันก็ หนึ่งหมื่นสี่พัน ครับ นี่ครับ ผมซื้ออยู่ที่รู้สึกจะเป็นร้านเมืองน้ำฮาร์ดแวร์ครับผม เพื่อนลองเข้าไปดูใน Shopee ได้ นี่ครับ ก็มีใบกำกับภาษีมาให้ครับผม นี่ครับ สำหรับในชุดก็จะมีชุดของแถมด้วยครับผม นี่ก็เป็นชุดดอกสว่าน เจาะไม้ เจาะเหล็ก เจาะปูนครับผม นี่ครับ ก็ให้มาครบเซตเลย นี่ครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่ง ชุดนี้ก็เป็นสำหรับ Impact driver ครับผม นี่ครับ ชุดหัวสกรูครับผม มีหัวบล็อก ข้อต่ออะไรต่างๆ นี่ครับ รุ่นครับ อี ศูนย์หกหกสองสอง ก็ทั้งหมด สามสิบสาม ตัวครับผม ก็สำหรับชุดของแถมเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งครับผม สำหรับวันนี้ก็แบบคร่าวๆก่อนครับ นี่คือหน้าตาของเจ้าสว่าน แล้วก็ Impact driver ครับผม สำหรับในกล่องก็จะมีพวกคู่มือครับผม คู่มือแล้วก็ใบรับประกัน รู้สึกร้านนี้จะรับประกันอยู่ที่ หนึ่ง ปีครับผม นี่ครับ ก็จะมีคู่มือ สองเล่มแบบนี้ ก็จะมีคู่มือของ DTD171 แล้วก็ DHP สี่แปดสี่ ครับผม แล้วก็อีกหนึ่งเล่มก็จะเป็นแท่นชาร์จเร็วครับผม คู่มือของแท่นชาร์จเร็ว DC สิบแปด อาร์ ซี ครับผม รู้สึกจะเป็น fast charge นี่ครับ DC สิบแปด อาร์ ซี แล้วก็จะมีโบชัวของ Makita รุ่น สิบแปด โวลต์ครับผม นี่ครับ สิบแปด โวลต์ทั้งหมดที่สามารถใช้กับแบต สิบแปด โวลต์นี้ได้ครับผม ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าชิ้นครับผม นี่ครับของ Makita คือว่าซื้อ สิบแปด โวลต์นี่ก็สามารถใช้ร่วมกันได้ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าชิ้นครับผม ก็ถือว่าใช้ได้ครอบคลุมครับผม เยอะแยะมากมาย ก็มาดูชิ้นแรกครับผม นี่ครับพระเอกของผม นี่คือสว่านกระแทกไร้สาย Makita สิบแปดโวลต์ครับผม ชื่อรุ่นว่า DHP สี่แปดสี่ ครับผม นี่ครับ นี่ครับตัวแบตของเขา แบตก็ก้อนใหญ่ครับผม แบตก็ขนาดอยู่ที่ สาม แอมป์ครับผม สิบแปด โวลต์ สาม แอมป์ นี่ครับ น้ำหนักก็ถือว่าหนักใช้ได้เลยครับผม ก็มีสองเกียร์ครับผม มีหนึ่งกับสอง ก็แข็งๆหน่อยครับ นี่ครับ เกียร์หนึ่งเกียร์สอง ก็เป็นคล้ายๆกับสว่านทั่วไปครับผม มีเกียร์หนึ่งเกียร์สอง แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ด้วยครับผม ไฟนี้ก็ค่อนข้างที่สว่างนะครับ สามารถทำงานที่มืดได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับผม นี่ครับสว่างมากเลย สำหรับชุดคลัตช์ก็เดี๋ยวปรับมาที่โหมดคันสกรูก่อนนะครับผม ก็จะมีตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์ยี่สิบเอ็ดเลยครับผม นี่ครับ ชุดคลัตช์หรือว่าชุด torque ของเขา นี่ครับ มีถึงยี่สิบเอ็ดเบอร์ครับ มอเตอร์ก็จะเป็นมอเตอร์ brushless ครับผม ไม่มีแปรงถ่านครับผม ก็จะช่วยให้ประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เข้าใจครับผมว่าทำไมไม่แถมตัวหัวจับดอกสว่านมาให้ นี่ครับมันอยู่ข้างในครับผม เราต้องหมุนมันออกมาครับ นี่ครับ ผมก็เคยโง่อยู่ครั้งหนึ่งครับผมตอนซื้อสว่านมาใหม่ๆ ก็สำหรับตัวหัวดอกจับสว่านก็จับได้ขนาดสูงสุดก็ สิบสาม มิลลิเมตรครับผม และนี่ก็เป็นสเปคคร่าวๆครับผม Makita รุ่น DHP สี่แปดสี่ ขนาด สิบแปด โวลต์ครับผม ความเร็วรอบในการเจาะไม้เจาะเหล็กก็อยู่ที่ ศูนย์ถึงห้าร้อย หรือว่า ศูนย์ถึงสองพัน รอบต่อนาทีครับผม สำหรับระบบเจาะกระแทกก็จะมี ศูนย์ถึงสามหมื่น รอบเลยครับผม นี่ครับก็เป็นระบบเจาะกระแทกครับก็เป็นมอเตอร์ brushless เขียนว่า brushless นี่ครับสองที่ครับ งานดีครับทำออกมาได้สวยมากนี่ครับ ก็ที่ผมตัดสินใจซื้อรุ่นนี้ก็เพราะว่าผมซื้อสว่านมาทั้งหมด สี่ตัวแล้วครับผม ก็นี่ก็เป็นตัวที่สี่ครับ ก็สามตัวแรกก็พังเกือบหมดแล้วครับผม ก็เลยตัดสินใจซื้อของดีๆมาเลยดีกว่าครับก็เป็นสเปคคร่าวๆของสว่านกระแทกไร้สาย Makita สิบแปด โวลต์ DHP สี่แปดสี่ แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งก็เป็น Impact driver ครับผม หรือว่าไขควงกระแทกนั่นเอง ก็ขนาด สิบแปด โวลต์ครับผม เป็นของ Makita สิบแปด โวลต์ รุ่นนี้ก็เป็นมอเตอร์ brushless ครับผม รุ่นไม่มีแปรงถ่าน รู้สึกที่ร้านจะมีอีกหนึ่งเซตครับผม เซตนั้นจะราคาประมาณ หนึ่งหมื่น แต่ Impact driver จะไม่ใช่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ครับผม จะเป็น DTD หนึ่งห้าหก รุ่นนั้นน่ะ ไม่ใช่มอเตอร์ brushless ครับผม จะเป็นมอเตอร์แบบมีแปรงถ่านครับ น้ำหนักก็ รู้สึกจะเป็นสว่านหนักกว่าครับผม ส่วนไขควงกระแทก Impact driver นี่ก็จะเบากว่านิดนึง น้ำหนักของเจ้า DHP สี่แปดสี่ สว่านกระแทกก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า กิโลครับผม แล้วก็สำหรับ Impact driver ไขควงกระแทกนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลครับผม ก็เป็นมอเตอร์ brushless ครับก็ สกรีน Makita มาแบบนูนๆสวยๆเลยครับผม นี่ก็คือสเปคคร่าวๆครับผม DTD หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ขนาด สิบแปด โวลต์ ขัน เจาะก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์ ถึง สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีครับผม ส่วนกระแทกก็อยู่ที่ ศูนย์ ถึง สามพันแปดร้อย รอบต่อนาทีครับผม นี่ครับ ก็เป็นขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันครับผม ลูกปืนตลับสอง สองอันครับ นี่ครับ กิฟก็ทำมาหนึบดีครับผม ก็ทำมาถนัดมือเลยครับ ครับ ก็มี texture ในการ เวลาที่เราสัมผัสก็จะ หนึบยิ่งขึ้นครับผม ข้างบนก็เป็นมอเตอร์ brushless แบตเตอรี่ก็ สาม แอมป์อาว สิบแปด โวลต์ครับผม นี่ครับ เช็คแบตก็ใกล้จะหมดแล้วกัน นี่ครับ serial number ของ DTD หนึ่งเจ็ดหนึ่ง รู้สึกตัว Y จะผลิตอยู่ที่ประเทศจีนครับผม ครับ มอเตอร์ brushless น้ำหนักเครื่องเปล่าก็ค่อนข้างที่จะเบาครับผม พอใส่แบตเข้าไปแล้วก็ ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลครับผม ครับ มีไฟ แอล อี ดี สองดวงครับผม ลูกปืนก็เป็นลูกปืนตลับคู่ครับผม สำหรับจับดอกสว่าน เขาว่าจับดอกสว่านแน่นยิ่งขึ้นครับผม ผมก็ยังไม่ลองใช้งานดูว่าไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ก็น่าจะสมราคาครับผม นี่ครับ ความเร็วก็ ใช้ได้ครับผม กับราคานี้ นี่ก็เป็นรุ่นรองท็อปครับผม ก็จะมีรุ่น DTD หนึ่งเจ็ดสอง รุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมาไม่กี่ปีนี้ครับ สำหรับรุ่นนี้ก็จะมีโหมด ปรับความเร็วได้ครับผม ในการขัน นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งครับผม สำหรับโหมดการใช้งาน ก็สำหรับแรงบิดของเจ้า DTD หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นี่ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันครับผม นี่ครับ ก็ มีโหมดปรับเยอะแยะมากมายครับผม มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ผมก็ยังไม่เคยลองใช้งานเหมือนกัน ครับ ลองปรับมั่วๆดูก่อน อ๋อ นี่ครับ ปึ๊บ เกียร์สาม เกียร์สอง เกียร์หนึ่ง อืม สำหรับ แผงสีน้ำเงินนี้ก็ น่าเป็นโหมด auto ครับผม นี่ ก็มีลูกเล่นเยอะแยะมากมายครับผม สำหรับเจ้า DTD หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เนี่ย ก็สามารถกดไฟตรงนี้ได้ครับผมเนี่ยที่นิ้วชี้ครับผมเนี่ย แล้วก็สามารถเปลี่ยนโหมดตรงนิ้วชี้ได้เหมือนกันครับผม ก็รู้สึกว่าจะเป็นรุ่นรองท็อปของ สิบแปด โวลต์ครับผม เจ้า DTD หนึ่งเจ็ดหนึ่ง แล้วก็ DHP สี่แปดสี่ เนี่ยจะเป็นรุ่นรองท็อปของขนาด สิบแปด โวลต์ ก็จะมีรุ่น DTD สี่แปดหก นั้นก็เป็นรุ่นงานหนักครับผม สำหรับรุ่นนี้ก็เหมาะสำหรับ งานรับจ็อบช่างทั่วไปครับผม หรือว่าช่างมืออาชีพก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับ ความแรงก็ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับ น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบา น้ำหนักรวมแบตแล้วก็ หนึ่งจุดห้า กิโลครับ เจ้า DTD หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ครับก็มาสรุปกันครับผมสำหรับ คอมโบเซ็ต Makita สิบแปด โวลต์ สำหรับเจ้า DHP สี่แปดสี่ มอเตอร์บาสเลต ไร้แปรงถ่านเนี่ยแรงบิดอยู่ที่ ห้าสิบสี่ นิวตันเมตรครับผม ปรับได้ สอง เกียร์ครับผม โดยเกียร์หนึ่งจะอยู่ที่ สามสิบ นิวตันเมตรครับผม ความเร็วรอบตัวเปล่าก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน รอบต่อนาทีครับผม สำหรับอัตราการกระแทกสูงสุดก็เป็นเกียร์สองครับผมอยู่ที่ สามหมื่น รอบต่อนาทีครับ โหมดคลัตช์ ยี่สิบเอ็ด ระดับครับผม น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า กิโล รวมแบตแล้ว สำหรับ Impact driver ไขควงกระแทก DTD หนึ่งเจ็ดหนึ่ง มอเตอร์มาสเลต มอเตอร์ไร้แปรงถ่าน แรงบิดก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรครับผม ก็ปรับได้ทั้งหมดประมาณ สี่ โหมด เป็นลูกปืนตลับคู่ครับผม สามารถจับดอกไขควงได้อย่างเร็ว มีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่าง สอง ดวงครับผม อัตราการกระแทกสูงสุดอยู่ที่ สามพันแปดร้อย รอบต่อนาทีครับผม น้ำหนักก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม รวมแบตเตอรี่ นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผม ก็มีอีกชิ้นหนึ่งครับผมที่ขาดไม่ได้ก็คือแท่นชาร์จแบตเตอรี่ครับผมของ Makita นี่คือ fast charge ครับผม แท่นชาร์จเร็ว รุ่นก็เป็น DC18RC ครับผม ก็จะรู้สึกว่า จะชาร์จแบต สาม แอมป์ของ Makita ได้ในเวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาทีแบตเต็มครับผม เนี่ยก็เป็น fast charge ของ Makita รุ่น DC18RC ครับผม นี่ครับ รู้สึกว่าถ้าเป็นรุ่นธรรมดาก็จะเป็น DC สิบแปด อาร์ เอส ครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ สายก็ให้มายาวเหมือนกันครับผม ก็ค่อนข้างที่จะยาวเลย สำหรับเจ้า fast charge Makita DC สิบแปด อาร์ ซี ก็สำหรับสว่านชุดคอมเบอร์ชุดนี้ผมก็ได้มาในราคา หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งครับผม ก็อยู่ในช่วง รู้สึก Shopee จะอยู่ในช่วง เก้าจุดเก้า ครับผม ผมได้มาช่วงนั้น หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่ง ก็ที่ผมตัดสินใจซื้อก็เพราะว่าผมมั่นใจในแบรนด์ครับผม ก็สมัยก่อนที่ผมเริ่มทำงานใหม่ๆก็ น่าจะเป็นยุคของบอสครับช่วงนั้น ช่วงนั้นเป็นยุคของบอส สำหรับ Makita นี่ก็จะอยู่คล้ายๆกับ เป็นคล้ายๆกับสว่านจีนแดงครับ สมัยก่อน ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ แต่ต้องยอมรับว่า ช่วงนี้ Makita สามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับผม ผมก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อ เจ้าสว่านของ Makita นี่มาครับผม เพราะว่าผมมั่นใจในแบรนด์ของเขา ผมเคยใช้มา สี่ห้า ตัวแล้วครับ ใช้แต่ของจีน แป๊บๆเดี๋ยวก็พังครับผม เดี๋ยวก็แบตก็เสื่อม เดี๋ยวมอเตอร์ก็ไม่หมุน อะไรประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวดอกสว่านที่จับดอกสว่านก็ จับไม่อยู่ ปัญหาเยอะแยะมากมายครับผม มันก็เลยทำให้ผมตัดสินใจซื้อของแท้มาเลยดีกว่าครับผม ซื้ออันแพงๆมาเลย จะได้อยู่กับเรานานๆ ได้ใช้นานๆครับผม ผมก็ไม่อยากซื้อ จำนวนหลายๆรอบครับผม บางทีใช้งานเสร็จมันขัดใจครับ จับดอกสว่านไม่อยู่ หัวดอกสว่าน หัวสกรูหลุดบ้างละ ปีนเกลียวบ้างละครับผม ก็ ตัดสินใจซื้อนี่มาครับผม Makita ก็เพื่อนๆก็สามารถ เข้าไปดูได้ครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปครับ ก็สามารถเข้าไปดูเข้าไปเลือกชมได้ครับผม ร้านรู้สึกจะเป็นร้าน เมืองน้ำฮาร์ดแวร์ครับผม Makita ไทยแลนด์ ต่อไปผมจะมาทดลองใช้งานเจ้า fast charge ครับผม เจ้าแท่นชาร์จของ Makita รู้สึกว่าจะชาร์จแบต Makita ขนาด สาม แอมป์ภายในเวลา ยี่สิบสอง นาที แบตเต็มครับผม ก็เดี๋ยวมาลองดูครับผม กับเจ้านี่ Makita DC สิบแปด RC ครับผม fast charge ก็ ง่ายครับผม ใส่เข้าไปแบบนี้มันจะมีล็อกอยู่ดังแก๊กครับผม พอดังปุ๊บมันก็จะมีเสียงแล้วก็ไฟ สีแดงขึ้นโชว์แบบนี้ครับผม เมื่อผ่านไปสักระยะหนึ่งเมื่อแบตเต็มแล้ว ไฟก็จะขึ้นเป็นไฟสีเขียวครับผม นี่ครับ ก็จะมีสัญลักษณ์บอก แบตชำรุดบ้างอะไรบ้างก็เยอะแยะมากมายครับผม ครับเจ้า DC สิบแปด RC ก็แบตก็เหลือประมาณหนึ่งขีด เดี๋ยวผมก็จะ ชาร์จเพื่อไปใช้งานครับผม นี่ก็เป็นร้านค้าที่ผมได้ทำการสั่งมาครับผม เมืองน้ำฮาร์ดแวร์ Makita ไทยแลนด์ เพื่อนก็สามารถเข้าไปดูได้ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ้านจ่าด้วยครับผม สำหรับนี้บ้านจ่า Channel ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ